A veces pienso
บางครั้ง พอคิดว่าเราควรติดป้ายที่ประตูวัดต่างๆว่า เข้าฟรี
libre.
วัดควรเป็นชุมชนที่แน่นแฟ้นปราศจากระบบราชการ มีผู้คนเป็นศูนย์กลาง เป็นสถานที่ที่สามารถพบของประทานแห่งศีลศักดิ์สิทธิ์ได้ วัดต้องกลายเป็นโรงเรียนแห่งการบริการ และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อีกครั้ง โดยประตูของวัดเปิดรับผู้ที่ถูกกีดกันอยู่เสมอ และรวมถึงทุกคน วัดไม่ใช่สโมสรสำหรับคนไม่กี่กลุ่มที่ให้สังคมเป็นส่วนหนึ่ง ขอให้เรากล้า ให้เราทุกคนคิดใหม่ เกี่ยวกับรูปแบบของชุมชนเขตวัดของเรา ให้เราภาวนาเพื่อเขตวัดต่างๆ โดยอาศัยความเป็นหนึ่งเดียวกัน จะได้เป็นชุมชนแห่งประชากร ชุมชนพระศาสนาจักรที่ศูนย์กลาง จะกลายเป็นชุมชนแห่งความเชื่อ ภราดรภาพ และต้อนรับผู้ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด